One, two, three, four.
วันนี้พามาดูที่ Perfect Masterpiece สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด สุวรรณภูมิค่ะ หลังนี้เลยใหญ่มากนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อย ตารางเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ มาเลยค่ะ มาดูด้านในกันเลย โอ้โห สวยมาก ตกแต่งภายในไว้สวยมากเลยนะคะ นี่คือห้องรับแขกค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่ ที่นี่จะมีอยู่ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ อา ขอเล่นชัลโลหน่อย อา เราไปนั่งทานข้าวสวยๆกันตรงนี้เลยดีกว่าค่ะ นั่น เจอไวน์แล้ว ขอจิบไวน์สักนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวมาที่ดูที่ห้องครัวหนักเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวปิดนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะสามารถออกไปข้างนอกได้ค่ะ อา ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ไปเข้าห้องน้ำกันสักนิดนึงนะ ค่ะ ตามกุงมาด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ อา โอ้โฮ ดูสิ อลังการงานสร้างจริงๆ Chandelier สวยมากเลย อา มาดูที่ห้องนอนห้องนี้ค่ะ นี่ นี่เลย อันนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ ตามมาเลยค่ะ อา สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วค่ะ ตามขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ อา นี่ตรงนี้จะเป็นห้องนอน master นะคะ ใหญ่มากนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ อา สวยๆเลยค่ะตรงนี้นะคะ โอเค มาต่อกันที่ด้านนี้เลยค่ะ นี่นั่งเล่นชิลๆกันสักนิดนึง โอ้ มีโต๊ะทำงานด้วยนะคะ ขอไปนั่งทำงานสักหน่อยนึงค่ะ นี่เลย เซ็นเอกสารตรงนี้เลยนะคะ โอเค มาดูห้องนี้เลยค่ะ Walk-in closet นะคะ จริงๆใหญ่มากเลยนะคะ อุ๊ย มีแว่นด้วย นี่ สวยไหม อา มาดูต่อนะคะ ตู้เสื้อผ้าทุกบานนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ เข้ามาดูที่ห้องน้ำกันเลยค่ะ มีอ่างจากุซซี่ด้วย อา นี่เป็น shower ค่ะ โอเค ออกมาจากด้านห้องน้ำนะคะ ก็จะมาที่ระเบียงใหญ่ตรงนี้เลย โอ้โฮ รับลมเย็นๆกันตรงนี้ไปเลยนะคะ โอ้ย วิวสวยจังเลย โอเค ตามต่อมาที่ด้านนอกเลยค่ะ อา ขอนั่งอ่านตัวหนังสือตรงนี้สักครู่ นี่เป็นโต๊ะทำงานนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ ชั้นวางของโชว์ของนะคะ ตรงนี้ อา มาด้านนี้เลยนะคะ จะเป็นห้องพระนะคะ อา อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่จัดแต่งไว้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ตู้เสื้อผ้านะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเช่าหรืออยากจะซื้อนะคะ ติดต่อกุงได้เลยค่ะ อ่า ตรงนี้ตามมาเลยนะคะ เป็นอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ โอ้ น่านอนจังเลยนะคะ แต่งไว้สวยงามแล้วอย่างดีเลยค่ะ นี่เลยให้ดูกันชัดๆนะคะ อ่ามาดูด้านนอกกันเลย เดี๋ยวกุงพามาดูด้านริมรอบบ้านกันเลยนะคะ จะเป็นสวนแบบนี้เลย โอ้โห กว้างมาก <laughs> เดินกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยอ่าแวะนิดนึง อันนี้จะเป็นห้องน้ำแม่บ้านค่ะ ห้องเก็บของค่ะอ่าอันนี้จะเป็นห้องนอนแม่บ้านค่ะ นี่เลย เดี๋ยวจะพามาดูที่จอดรถนะคะ นี่ที่จอดรถใหญ่มากนะคะ ทั้งหมดจอดได้ประมาณ แปด คันค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อกุงได้เลยค่ะ ที่ Kung Grandland Property ค่ะ